สวัสดีครับ พบกับ www.jongpha.com เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองเว็บไซต์นี้ไม่มีบวกครับ ตอนนี้ผมนำพระนะครับทั้ง 2 รุ่นมาเทียบขนาดก็คือด้านซ้ายครับรุ่นบารมี3หลวงพ่อหน้าตัก 5 นิ้วครับแล้วก็ด้านขวาครับรุ่นอัญเชิญขึ้นจากน้ำรุ่น 9 หน้าตัก 5 นิ้วเหมือนกัน ในส่วนของ 5 นิ้วเนี่ยหน้าตัก 5 นิ้วเนี่ยถ้าเทียบขนาดเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่ารุ่นบารมี3หลวงพ่อเนี่ยสูงอ้วนล่ำใหญ่กว่าฐานกว้างกว่าเยอะครับ รุ่นบารมี3หลวงพ่อครับหน้าตัก 5 นิ้วฐานจะกว้าง 7 นิ้วแล้วก็สูงมากเลยนะครับสูง 9.5 เลยนะครับในส่วนของรุ่นอัญเชิญขึ้นจากน้ำรุ่น 9 ครับซึ่งเป็นพระเก่าที่ผมนำมาเทียบขนาดให้ดูเนี่ยหน้าตัก 5 นิ้วฐานกว้าง 6.5 แล้วก็สูงประมาณ 8.5 ครับ ว่าง่ายๆครับเห็นได้ว่ารุ่นบารมีสามหลวงพ่อนะครับในส่วนของเทียบขนาดหน้าตัก 5 นิ้วเนี่ยบารมี3หลวงพ่ออ้วนล่ำใหญ่กว่าเยอะครับสำหรับรุ่นเนื้อทองเหลืองฐานแดงนี้นะครับท่านใดที่สนใจจองครับงานบุญครั้งนี้ครับเจอกันได้ที่ www.jongpha.com เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองเว็บไซต์นี้ไม่มีบวกวันนี้สวัสดีครับ